วันจันทร์ที่ 5 มิถุนายน 2566 ดร.หฤทัย บุญประดับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ปฏิบัติภารกิจที่สำคัญดังนี้ เวลา 7:30 น.ดร.หฤทัย บุญประดับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานที่รับสมัครสอบแข่งขัน เพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการ เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพ.ศ. 2566 ณ โรงเรียนวัดราชรังสรรค์ขันมาอนุราช ซึ่งนับเป็นวันที่ 6 ของการรับสมัครสอบแข่งขัน โดยดร.หฤทัย บุญประดับ พบปะพูดคุยกับคณะกรรมการดำเนินงานทุกฝ่าย เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้ เวลา 8:30 น.ดร.หฤทัย บุญประดับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ดร.ภัทรนันท์ไหลงาม นายสมใจผิวสา นายพิทักษ์ทวีแสง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ลงพื้นที่ตรวจสอบความเรียบร้อยณจุดรับสมัครสอบแข่งขัน โดยได้พบปะพูดคุย รวมถึงให้กำลังใจกับผู้เข้ารับการสมัครสอบแข่งขัน โดยตลอดทั้งวันนี้ ดร.หฤทัย บุญประดับ ได้ประจำการณจุดรับสมัครสอบแข่งขันตลอดทั้งวัน บรรยากาศของการรับสมัครสอบของวันนี้ มีผู้เดินทางเข้ายื่นเอกสารหลักฐานในการสมัครสอบจำนวน 237 คน ซึ่งการคัดกรองผู้สมัครสอบตามจุดต่างๆ เป็นไปด้วยความคล่องตัวตลอดทั้งวัน โดยสรุปข้อมูลของผู้สมัครสอบแข่งขันตำแหน่งครูผู้ช่วย รวมจำนวน 12 กลุ่มสาขาวิชาเอก มีผู้เข้ารับการสมัครสอบแข่งขันจำนวนทั้งสิ้น 1,936 คน เวลา 17 นาฬิกา ดร.หฤทัย บุญประดับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร พร้อมด้วยคณะกรรมการดำเนินงานทุกฝ่าย ได้ร่วมประชุมพบปะพูดคุย เพื่อสะท้อนปัญหาและร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงานของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง และเพื่อต้องการลดความผิดพลาดที่อาจพบเจอปัญหา และอุปสรรคในการรับสมัครสอบของวันพรุ่งนี้ให้ลดน้อยลง